ชาดดทุกคนมือนี้ลุงน้ำจะพาทุกคนมาเก็บหมักซาลีเนาะเพราะว่ามีออเดอร์จากลูกค้าสั่งมาจากยมมาลาเลยเพิ่นสั่งมาเป๋าหนึ่งเนาะลุงน้ำกันเลยซิมาปิดแต่เซาเลยเพราะว่ามือนี้ก็เป็นมื้อของเฮียนเนาะน้ำกันเลยมาปิดซอยแม่แต่เซาเลยแต่ก่อนที่จะไปทำส้มอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำได้สั่งสงาร์ผลงาใหม่ๆออกมานะฮะข้าันเิาไปกันเลยตามน้องน้ำมาทุกคนนี่ดูคลองนี้ได้ดเดดกคน่ักลังออกมา กระปิดได้เต็มถังแล้วทุกคนน้องไปเก็บถ่านะเก็บใส่เป๋าถ่าในระหว่างที่หมอมแม่ของน้งน้ำกำลังเข้าไปปิ้นหมักซาล่อยู่ในคลองสาลีนั้น จะได้มาคัดเลือกเอาหมึกซาลีตัวที่มั่นงามๆส่วนตัวใดที่ขี้ร้ายหรือว่ามีนอนเจาะน้งน้ำกระสิบุได้เอาวได้ทุกคนน้งน้ำก็จะได้เห็นเป็นกล่องไว้แบบนี้เนาะเวลาเอาเก็บใส่เป๋ามันจังไว้เพราะว่าเอาได้ฝากลรกสองแถวอีกลรืสองแถวของเจ้าก็มาแต่เ้าเลย คนเข้าไปเบิ้งว่าแม่ของงาปิดได้หลายสำแหน่งแล้วเนาะอาจารเขทำไปกันเลยนะทุกคนไปอืมไม่ได้ทังใดวะไร้ของเลยนจะไปเบิ้งแล้ว 问他问，他外面卖的有哪家？

เดินร้นทางนะปะได้สั่งเยอะเปลาใช่ไหมอ้าวสองเปล่าได้เพิ่นแล้วกันหนึ่งว่าเปลาหนึ่งอันนี้ก็แม่สาลี่ที่น้ำจะกรองไว้น่ะมีก่องที่หนึ่งก่องที่สองก่องที่สามก่องที่สี่กองที่ห้ากองที่หกก่องที่เจ็ดกลองที่ห้าแม่ได้ทิปทุกฟักเกต หนึ่งอันก็ะสิเก็บตื่นใจอ่าบรรยากาศก,ก็เริ่มแจ้งแล้วทุกคนต่างจากตอนที่หนึ่งน้ำออกมามใหม่ๆเลยทุกคนเฮ้ยพระจันทร์ก็ยังบทชาได้ลงเลยทุกคนว่ท้องฟ้าแจ้งสดใสเวียราเขาฮะก็ยังบูชาอะไรเอาเลยทุกคน เอาเลยไหมตัวีได้เท่าไหร่เอยน่บแปดหนักนะมันตอหนักได้ที่เท่าไหร่อันนี้นี่มันก็เต็มได้มันน้อยเต็มแับสลีกนี้แหเนาะสลีแม่งดถ่นัมันถึงโนมาเลเลยนะตัวเด็ดอัน คนเพอแป๊บเดียวท้องฟ้ากะแจ้งออกแจ้งออกแล้วน่งน้ำกับแม่กัแมนสิได้ภากันเร่งมือแล้วเนาะเพราะว่ายันบบท่านฝากรวดสองแถวให้ลูกค้าและลูกค้านั่นกับแมนประวัติของนง้ำนั่นเองนะทุกคนถ้าใารอยู่แถวแตลาดเทพสมบัติกับไปอุ่นนุนซอยประวัติของน้นำในเดินนั่นกับแมนมักซ์ี่ของน้นำเอง คนตอนนี้ก็ใะแ้สีแล้วเนาะนี่ได้สองเปล่าเลมักซาลีในสวนนี่กันยังไหลอยู่เด้อไผรต้องการสั่งได้ยวสีผา,ากลุดไปให้สีผากลุดสังเถวออกให้เ้อทุกคนขันอยู่ไกลกะถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวเอาไปส่งฮันเฮือนเลย บรรยากาศได้ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงแหละเดอหกโมงสามสิบสองนาทีนะมเสลีน่วยก็ซีประมาณเดี๋ยวนาทีให้ทุกคนเบง่งเอ๊ะนี่กงางอยู่ได้ทุกคน ไปต้องการทางมาเลยน,นี่ก็แม่นต้นหมกเพชรด้วยทุกคนนี่มันยยงา่าทันสุกนะ่ะมมนกะกำลังเป็นหมากเขียวเลยในนี้ก็แม่นต้นหมกขือก็เป็นหน่อยแหลนหวาน,วานาหอมแซ่บ,ซบ,ซบอร่อยด้วยทุกคนกรอบกบกิ่นกับลาบแซ่บ ไต่ต้องการมาซื้อเอาเด้อน,นี่ผักบุ้งความงามเลยทุกคนโอว้าวทาั้งนก็มีเดอมมักซาีเสืวอนั้นก็แม่นพักหอม ได้จะดดิเพลงดูอ่ะตอนนี้นนนนก,ก็มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายแลยนะ้เนาะก็คือยิบปักเปล่าได้ทุกคนแจ่เจละทุกคนทั้งหมดนี้กับแม่นการเก็บสารีในมือน,นี้นะทุกคนกระชิได้อยู่สองเปล่าเด้อกระชิตกอยู่ประมาณสามร้อยฟักเพราะว่าสองเปล่านี้เป่าหนึ่งกับร้อยห้าสิบฟักเด้อ ถ้าใครมากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็ซับสไครเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำได้สร้างสรรผลงานใหม่ๆออกมาเนาะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าได้ทุกคน